สวัสดีครับ เรียนภาษาอังกฤษ วันละนิด วันนี้นะครับเราก็จะมีประโยคง่ายๆ พร้อมกับคำศัพท์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนะครับคำแรกเลยนะครับ morning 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 แปลว่าเช้านะครับ อันนี้ก็จะทักทายกันเช้าๆว่า good morning good morning นะครับ Job job ตัวนี้เป็นตัว J นะฮะ ออกเสียงคล้ายๆ จอจานภาษาไทย แปลว่างานหรือความรับผิดชอบนะครับ I love my job. I love my job แปลว่าผมรักงานของผม Work work แปลว่าทำงานหรือการงานนะครับ He works very hard. He works very hard. เขาทำงานหนักมาก Intelligence intelligence แปลว่ามีไหวพริบ ฉลาด หรือมีเชาวน์ปัญญาดีนะครับ Lawyers must have intelligence. Lawyers must have intelligence. แปลว่าอาชีพทนายเนี่ยต้องมีไหวพริบดี มีเชาวน์ปัญญาดีนะครับ Think think เอาลิ้นมาอยู่ระหว่างฟันล่างกับฟันบนนะครับ แปลว่าคิด think I think so. I think so นะครับ I think so แปลว่าผมก็คิดอย่างนั้น ก็คือผมเห็นด้วยนะครับ Afraid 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 แปลว่ากลัวหรือเกรงก็ได้นะครับ I'm afraid not. I'm afraid not. I'm afraid not แปลว่า ผมเกรงว่าไม่นะ ก็คือ ผมไม่เห็นด้วยอะไรทำนองนั้นนะครับ Better อันนี้สำเนียงภาษาอังกฤษ ถ้าสำเนียงคนอเมริกันจะออกเป็น better better นะครับ แปลว่าดีกว่า You should do better than me หรือ You should do better than me แปลว่าคุณน่าจะทำได้ดีกว่าผม No ตัวนี้จะไม่ออกเสียง K นะครับ No ออกคล้ายๆตัว no ที่แปลว่าไม่ แต่ know คำนี้แปลว่ารู้เข้าใจนะครับ Help help แปลว่าช่วยหรือช่วยด้วย Can you help me? Can you help me? แปลว่า ช่วยผมหน่อยนะ Pleasure pleasure แปลว่าความยินดีหรือรู้สึกพอใจ My pleasure my pleasure ด้วยความยินดี My pleasure นะครับ คล้ายๆกับ you're welcome นะครับ you're welcome ก็แปลว่าด้วยความยินดี ครับ อันนี้ก็เป็นประโยคง่ายๆนะครับ ศัพท์ง่ายๆที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ เอามาฝึกได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ